私と共に楽しもう。唯一無二の聖夜を。
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละคร limited ครับผมคริสติน่าคริสต์มาสนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับผมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร limited นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เปิดครับผมในช่วงของกิจกรรมนะครับผมนะก็จะไม่สามารถได้ตัวละครตัวนี้มาใช้ได้ครับ โดยตัวละครนี้จะเข้ามาต่อจากตู้ของหนูคายะนะครับผมในส่วนของเซิร์ฟไทยนะวันที่ สิบห้า เมษายนครับตรงส่วนนี้นะ ดังนั้นเนี่ยใครที่มีเพชรครับผมก็ต้องมีคำถามกันแล้วครับ พี่เป็นตัวละคร limited นะครับเป็นตัวละคร limited อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยควรเปิดไหมควรข้ามไหมนะครับผมนะเพชรช่วงนี้มีน้อยจะลองเสี่ยงดีไหมเอ่ยนะเอาโอเคครับผมคลิปนี้จะมีคำตอบครับผมรวมถึงแนวทางการเล่นนะครับผมรวมถึงข้อดีข้อเสียนะครับผมของเจ๊คิดนะครับผมมาดูกันดีกว่าครับผมว่าแล้วไปกันเลยครับ อย่างแรกครับผมนะผมขออธิบายในส่วนของการ gameplay ของคริสติน่าก่อนนะครับผมต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคริสติน่าคริสต์มาสครับผมจะมี สอง โหมดด้วยกันนะครับผมนะก็คือ หนึ่ง โหมดถือ coin สอง คือโหมดไม่ถือ coin ครับผมนะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแน่นอนครับผมโหมดถือ coin เป็นเป็นสิ่งที่ดีกว่าเสมอเพราะว่าจะได้ buff ต่างๆออกมาครับผมแต่ต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้ต้องอยู่ที่ว่าวิจารณญาณการใช้ของเรามากกว่าครับผมเพราะว่ามันก็มีบาง skill เหมือนกันนะที่โหมดไม่ถือ coin มันก็น่าสนใจนะครับผมโอเคเริ่มต้นนะครับผมในส่วนของ Union Bird ของเจคิดกันก่อนเลยดีกว่านะครับอ่ะเจคิดครับผมอย่างที่บอกไปนะมีสองโหมดครับผมนะดังนั้น skill จะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับอย่างแรกครับผมนะโหมดไม่ถือนะครับผมย้ำนะโหมดไม่ถือครับผมจะทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัว damage แรงพิเศษครับผมจากนั้นจะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตีตัวเองอย่างมากครับผมอาจต้องบอกว่าแบบพิเศษตามไปด้วยนะครับย้ำนะครับผมโจมตีแรงพิเศษครับผมแล้วก็ buff ตัวเองแรงพิเศษครับซึ่งถือว่าเอ้ยมัน buff ด้วยมันน่าสนใจมากเลยต่อมาครับผมโหมดถือ coin นะครับผมนะโหมดถือ coin จะทำให้ coin หายไปนะครับผมนะจากนั้นจะทำการโจมตีศัตรูด้วยมีอัตราความแม่นยำชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะและ damage จะเป็นอะไรที่แรงพิเศษแบบเวอร์ๆเป็นสองเท่านะครับผมนะอ่ะนะอธิบายครับผมง่ายๆเลยอันนี้ไม่ถือ coin นะพลังโจมตีประมาณ เจ็ดพัน เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดถือ coin ขึ้นมาจะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผมเห็นไหม damage แรงเป็นสองเท่านะครับผมนะอ่ะซึ่งต้องบอกเลยครับผมว่า ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกเอานะว่าจะเลือกแบบไหนครับผมอยากจะ buff ตัวเองก่อนหรือเปล่าหรือจะทำการเอา damage ไปเลยครับผมนะและอย่างที่บอกไปครับผมนะว่าการโจมตีของน้องแก ใช้น้องได้ไหมอ่ะโอเคครับผมใช้เจ้แกก็แล้วกันนะครับผมจะเป็นการตีถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีความสามารถปาร์ตี้ครับผมที่เพิ่ม critical ได้นะครับผมและแน่นอนว่ามันตีถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วยังไม่อัตราติดคีครับผมถ้าเกิดติดคีขึ้นมานี่คือสนุกเลยนะครับผมกลายเป็นว่าตัวละครตัวนี้ damage แรงเวอร์นะครับผมนะในเรื่องของการคือมันตีถูกทัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอันนี้ช่างมันนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันตีติดคีขึ้นมาล่ะโอ้โหคราวนี้สนุกเลยนะครับอ่ะโอเคครับผม อ่ะต้องบอกว่าเจคิดร่างนี้ Union Burst มาทางสาย full power มากๆครับต่อมานะครับผมนะอันนี้เป็น skill ใส่เซนโยแล้วผมขอพูดในส่วนของ skill ยังไม่ได้ใส่เซนโยหรืออุปกรณ์ประจำตัวก่อนนะ skill ดั้งเดิมครับผมของคริสติน่าร่างนี้นะครับผมอ่ะก็คืออย่างแรกครับผมนะเหมือนเดิมโหมดถือ coin กับไม่ถือ coin นะครับถ้าในกรณีที่โหมดอ่าไม่ถือ coin ครับผมนะโหมดไม่ถือ coin ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะรวมถึงคนในปาร์ตี้อ่ะตรงส่วนนี้ครับผมนะก็ buff เพิ่มโจมตีขึ้นอย่างมากครับผมแต่ถ้าเกิดถือ coin ขึ้นมานะครับผมนะจะ buff เพื่อนให้เบาลงย้ำมี coin แต่ buff ให้เพื่อนเบาลงครับผมแต่ buff ให้กับตัวเองมากขึ้นนะครับผมนะและเช่นเดียวกันนะครับผมนะก็คือเห็นไหมครับผมว่า skill จะแตกต่างกันแล้วถ้าเกิดไม่ถือ coin จะ buff ให้เพื่อนๆนะครับผมในปาร์ตี้ทั้งหมดครับผมอย่างอ่ามากกันละกันนะครับผมอย่างมากนะแต่ถ้าเกิดถือ coin ขึ้นมาจะ buff ให้อย่างน้อยแต่มีเพิ่มเติมเอฟเฟกต์ก็คือ buff ให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นอีก step หนึ่งนะครับนะอันนี้คือต้องบอกว่าโหมดถือ coin ไม่ถือ coin นี่จะแตกต่างกันแล้วนะครับ อ่ะต่อมาครับผมนะ skill ถัดมานะครับผมนะเหมือนเดิมโหมดไม่ถือ coin ครับผมจะทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวด้วย damage ปานกลางนะครับผมโอเคแค่นี้แต่ถ้าเกิดถือ coin ขึ้นมาปุ๊บจะโจมตีศัตรูหนึ่งตัวด้วย damage ปานกลางจากนั้นจะทำการ buff เพิ่มขึ้น ที พี นะครับผมรีตัวละครในปาร์ตี้ด้วยนะครับอ่าซึ่งแน่นอนว่ามัน buff เพิ่ม ที พี ด้วยแหละแต่ต้องถือ coin นะจ๊ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ EX skill ครับผมเหมือนเดิมนะครับผมนะเมื่อเริ่มทำการต่อสู้จะ buff เพิ่มพลังโจมตีขึ้นนะครับอ่าฮะ ทีนี้แหละครับผมจะถือ coin ตอนไหนครับผมจะถือ coin เมื่อ อ่าคริสติน่าใช้ในส่วนของท่าไม้ตาย Union Burst นะครับดังนั้นเอาง่ายๆก็คือตอนแรกของเราเนี่ยก็คือจะไม่มี coin ถือครับผมและเมื่อเมื่อใช้ skill เสร็จปุ๊บเนี่ยตัวของคริสติน่าก็จะถือ coin ทันทีครับเมื่อถือ coin ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย skill ต่างๆของคริสติน่าก็จะได้รับในส่วนของการอัปเกรดที่สูงขึ้นนะครับอ้อเพิ่มเติมไปละกันนะครับผมในส่วนของความสามารถของคริสติน่า buff ตรงส่วนนี้จะส่งผลประมาณ สิบสอง วินะครับผมนะอยู่พับ สิบสอง วินะครับยกเว้นถ้าไม่ตาย buff ของ Union Burst ของคริสติน่าที่เป็น skill ไม่ถือ coin เนี่ยจะ buff นาน สิบแปด วินะครับอ่าปกติก็จะอยู่ สิบสอง วินะครับ โอเคหลักๆนะครับทีนี้ถามว่างั้น เอายังไงดีควรจะเล่นยังไงครับผมต้องบอกว่าร่างคริสติน่าร่างนี้ครับผมนะจะมีความน่ารำคาญในเรื่องของการใช้ skill ว่าจะเอายังไงจะถือ coin ไม่ถือ coin ดีนะครับนะและก็ loop skill ของคริสติน่านะครับผมนะก็คือจะประมาณนี้นะครับอันนี้คือ loop skill ของคริสติน่านะ อ่ะ loop skill ของคริสติน่าครับผมเริ่มต้นเนี่ยจะทำการ buff ให้กับตัวเองก่อนครับผมจากนั้นจะทำการโจมตีนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าไอ้โจมตี skill ที่สองเนี่ยมันเป็น skill ที่เราจะได้ buff ที พี ให้กับปาร์ตี้ด้วยนะครับอ่ะพูดง่ายก็คือเริ่มต้นเนี่ยก็คือเจ๊แกก็ buff ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ skill ในการ regen ที พี มานะครับผมต่อให้มีซาเลนก็ไม่น่าจะไวอะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าเกิดใครที่เริ่มต้นเริ่มต้น loop แรกแล้วก็สามารถทำให้คริสติน่าเนี่ย skill ที พี ขึ้นเต็มได้ก่อนก็ถือว่าคุ้มเลยครับผมเพราะว่าเราจะได้ใช้ skill และถือ coin ก่อนใครเพื่อนนะครับต่อมาครับผมก็คือ loop skill ทั่วไปครับผมนะโจมตีธรรมดาต่อด้วย skill สองนะครับผมนะโจมตีปุ๊บนะครับผมต่อมาครับผมก็คือโจมตีธรรมดา skill หนึ่งครับผม buff ให้กับเพื่อนปาร์ตี้แล้วก็ skill สองนะครับโจมตีธรรมดาสองที skill สอง buff เพิ่มโจมตีด้วย skill หนึ่งครับผมแล้วก็โจมตีธรรมดาแล้วต่อด้วย skill สองครับสังเกตเลยว่า loop ของคริสติน่าเนี่ยจะมีการใช้ในส่วนของ skill สองที่บ่อยมากครับผมนะมันก็เลยทำให้ตี้ของเราเนี่ยค่อนข้างจะได้เรื่อง ที พี ค่อนข้างจะไวนะครับถึงระดับหนึ่งเลยอ่า พอได้ขึ้นมาปุ๊บโจมตีเสร็จปุ๊บนะครับผมก็โอเค แน่นอนว่าความแรงย้ำนะครับผมความแรงของคริสติน่าเนี่ยมันมาในส่วนในส่วนของ skill Union Burst ครับผมอย่างที่ทราบกันดีนะ skill ตรงส่วนนี้จะแรงขึ้นเป็นสองเท่าและถ้าเกิดเรามีอ่าพวกสามารถ buff ให้ติด critical ได้ครับผมก็จะเป็นอะไรที่ขี้โกงมากเลยครับผมแต่การใช้ skill Union Burst ครับผมมันจะทำให้ coin ของคริสติน่าหายไปนะครับผมย้ำนะเมื่อใช้ skill Union Burst ปุ๊บ coin ของคริสติน่าจะหายไปนะครับทำให้เราเนี่ยต้องรีบหา coin หรือขุด coin ขึ้นมาใหม่ครับผมโดยการใช้ skill Union Burst อีกรอบหนึ่งอ่ะซึ่งแน่นอนครับผมว่าไอ้ skill เนี้ยคือ skill หนึ่ง skill สองเนี่ยให้เราใช้ไปครับผมนะ skill อ่า coin จะไม่หายไปนะครับผมนะจะไม่หายไปครับผมคือจะ coin จะหายไปทันทีเมื่อเราใช้ในส่วนของท่าไม้ตาย Union Burst นะครับดังนั้นเนี่ยการบางครั้งเนี่ยให้เก็บในส่วนของการใช้ Union Burst ครับผมให้ถูกจังหวะจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไม่งั้นนี่ก็คือใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือลำบากนะดังนั้นเนี่ยปาร์ตี้ในส่วนของทีมของคริสติน่าครับผมเลยค่อนข้างจะมีตัวละครที่ใช้ในเรื่องของการ buff Union Burst เยอะเอ้ยเยอะ buff ที พี เยอะนะครับผมนะอ่า ซึ่งแน่นอนครับผมว่าก็จะมีหลายตัวเหมือนกันนะที่เขานิยมเล่นกันเยอะนะครับแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับผมที่เรียกว่าเป็นข้อเสียมหันต์ของคริสติน่าร่างนี้เลยก็ได้ครับผมก็คือ บางบางมากครับผมนะคือไม่เหมือนกับคริสติน่าร่างแรกคริสติน่าร่างแรกเนี่ยเวลาเขาใช้ท่าไม้ตายนะเพิ่มผมอัมเบอร์อวารอนเนี่ยตัวเขาจะอยู่ในสถานะอ่าอมตะนะครับผมป้องกันการโจมตีกายภาพถึงระดับหนึ่งทำให้คริสติน่าร่างนี้เนี่ยค่อนข้างจะถึงแม้ตัวจะบางแต่ก็ถึกมากครับผมถึงระดับหนึ่งนะครับอ่าแต่ร่างนี้ก็คือพุ่งตรงว่าไม่มีไม่มีเลยครับผมนะไม่มีไม่มีพวก skill เอาตัวรอดนะครับผมบวกกับอุปกรณ์การสวมใส่ครับผมที่บางกว่าปกติด้วยนะครับผมนะก็เลยทำให้ตัวของคริสติน่าร่างนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องตายง่ายนะครับผมนะ อ่ะก็ตามที่เห็นนะครับผมก็ปกตินะก็คือใส่ตามปกติหลักๆครับผมแต่ไม่มี skill เอาตัวรอดนะครับผมไม่มี skill เอาตัวรอดเลยนะก็เลยกลายเป็นว่าแล้วก็มีแค่ตีแม่นนะครับผมนะบางครั้งถ้าเกิดตีขึ้นมาแล้ว damage ไม่ติด critical อันนี้ก็น่าเสียดายครับผมในส่วนของคริสติน่าร่างคริสต์มาสนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ อ่ะต่อไปครับผมนะจุดดีอีกข้อหนึ่งครับผมที่เป็นข้อดีมหันต์ของคริสติน่าร่างนี้เลยก็ว่าได้ครับผมก็คือในเรื่องของการได้รับโบนัสนะครับผมในเรื่องของการ buff ให้กับตัวละครคริสติน่าในปาร์ตี้ครับผมโดยคริสติน่าร่างนี้นะครับผมนะจะได้ buff โบนัสพิเศษครับผมจากการอ่านเนื้อเรื่องครับผมในส่วนของเนื้อเรื่องสี่เนี่ยก็คือจะมีอัตราการเร่ง ที พี ครับผมและก็เพิ่มพลังโจมตีขึ้นด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยคริสติน่าร่างนี้ครับผมนะถือว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากเลยครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่ม ที พี อัตราการเร่งให้กับคริสติน่าร่างหลักด้วยนะครับอ่างั้นถามต่อมาครับผมอ่าพี่ดังนั้นถ้าเทียบกับคริสติน่าร่างนี้กับคริสติน่าร่างหลักตัวไหนเก่งกว่ากันต้องบอกเลยครับว่าเก่งทั้งคู่นะครับผมนะเพียงแต่ว่าการใช้ง่ายถ้าพูดถึงการใช้ง่ายครับผมนะต้องบอกเลยครับผมว่าตัวของคริสติน่าร่างหลักเนี่ยใช้งานง่ายกว่าเยอะนะครับผมก็พูดง่ายคือเจ๊แกนี่คือ skill ครบเมื่อไหร่ก็ใส่เมื่อนั้นนะครับใส่ครบเมื่อไหร่ก็คือใส่เมื่อนั้นก็สามารถจะทำ damage ได้สะดวกกว่านะครับส่วนร่างนี้เนี่ยเราก็ต้องมานั่งคำนวณว่าเฮ้ยตอนนี้ถือ coin นะ loop skill ที่เท่าไหร่เฮ้ยจะเอา buff ที พี หรือเปล่าหรือจะเอา damage ก่อนนะครับแล้วก็เรื่องทีมในปาร์ตี้ต่างหากครับผมนะทำให้ตัวของคริสติน่าร่างนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับผมนะถึงแม้จะถือว่าเก่งไหมก็ถือว่าเก่งนะแต่ก็ความนิยมเนี่ยก็คือใช้งานยากครับหลักๆเลย โอเคนะครับผมนะ ในเรื่องก็พูดถึงไปแล้วนะครับผม อ่ะพูดถึงในส่วนของอุปกรณ์การสวมใส่กันก่อนนะครับอ่ะอุปกรณ์การสวมใส่ร่างนี้ควรอยู่ rank อะไรนะครับผมนะเนื่องจากเป็นสาย damage นะครับผมนะก็สามารถขึ้น rank สิบห้าได้เลยนะครับนะเนื่องจากง่ายครับผมนะคริสติน่าร่างนี้ก็จัดไปได้เลยครับผมนะจะขึ้น อาร์ สิบห้า ได้แบบสบายๆแบบไม่ต้องซีเรียสนะครับจะอยู่ อาร์ สิบสี่ ไปก็ได้ไหมก็ได้ครับผมตรงส่วนนี้นะแต่สุดท้ายยังไงเราก็ต้องดัน rank ขึ้นไปเรื่อยอยู่ดีอ้อพอพูดถึง rank ปุ๊บอุปกรณ์ปุ๊บก็มาพูดในส่วนของอุปกรณ์ประจำตัวหรือเซนโยนะครับเซนโยจะได้เพิ่มในส่วนของพลังโจมตีอัตราติดคินะครับผมแล้วก็การลดค่าใช้ ที พี ดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าให้ค่ามาแบบนี้อัพเลเวลเซนโยเต็มได้เลยแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับผมนะไม่ต้องแบบเสียดายเลยครับถ้าเกิดใครได้ตัวละครตัวนี้ขึ้นมาและอยากปั้นขึ้นมานะครับผมก็จัดไปครับผม level max นะครับผมตรงส่วนนี้เอาให้หมดครับในส่วนของความแตกต่างที่เปลี่ยนมาครับในส่วนของ skill นะครับผมนะก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับผมนะก็คือถ้าเกิดไม่ถือ coin จะ buff เพื่อนให้นะครับผมเยอะกว่านะครับผมแต่ถ้าเกิดถือ coin ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะ buff ให้เพื่อนแบบแค่เล็กน้อยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ buff ตัวเองขึ้นอย่างบ้างมีเพิ่มเติมครับผมที่น่าสนใจเลยครับผมก็คือ Critical Damage ครับผมนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเจ๊แกเนี่ยไม่ได้ถ้าถ้าเกิดเจ๊แกถือ coin ครับผมนะจะ buff ขึ้นให้ตัวเองขึ้นอย่างมาก และก็ Critical Damage ครับผมจะแรงขึ้นนะครับผมนะแต่ว่า ก็ยังไม่มีอะไรมากมายครับผม ถ้าเกิดยังไม่มีคุณในส่วนของการ buff เพิ่มในส่วนของการโดน critical นะครับนะก็คือตีติดคีจะตีแรงกว่านะครับซึ่งถือว่าโอเคไหมก็เหมือนเดิมครับผมสาย full damage อีกแล้วนะครับในส่วนของคริสติน่าร่างคริสต์มาสนะครับดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับผมมาถ้าเกิดใครถามว่าตัวละครคริสติน่าคริสต์มาสน่าเปิดไหมก็บอกได้เลยครับผมว่าน่าเปิดนะแต่ว่าควรจะเปิดตอนที่เพชรเราพร้อมนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะมีตัวละครอีกหลายตัวครับผมที่น่าเปิดครับผมไม่ว่าจะเป็นโคโคโรนิวเยียนะครับผมโคโคโรนิวเยียแคลนิวเยียนะครับผมนะอ่าโคโคโรนิวเยียแคลนิวเยียคาซึมิ Magician Girl นะครับผมนะและก็แน่นอนครับผมใครที่ยังไม่มีป้าซาเลนนะครับผมนะมาม่าซาเลนเนี่ยก็จะซาเลนซัมเมอร์นะครับผมนะก็จะเข้ามา rerun ให้เราเปิดหาอีกรอบหนึ่งช่วงหน้านะครับดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดใครมีเพชรพร้อมก็เปิดได้ครับผมนะแต่อย่าทุ่มให้เยอะครับผมเพราะว่ามีตัวกาชา limited ที่น่าเปิดต่อจากนี้เยอะพอสมควรนะครับโอเคงั้นวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับผมหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด
お兄さんは何が好き？
subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ママはお人形さんとサンドイッチと、あとお兄さん。
朝日浴びて。